ได้ตัวแล้วครับทุกคน หลายกิโลครับ300 กิโลครับนี่ครับดูนี่ครับมือผมนะครับ นี่
Control.
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Kru.MettFishing-เบาะอือลืออีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมาตกปลานะครับตกปลากด ปรากฏว่า แล้วก็ปรากฏว่า ฝนตกนะฮะ ดู ฝนตกนะฮะตอนนี้ฝนตกนะฮะอาจจะไม่เห็นเม็ดฝนนะฮะฝนตก แต่ว่าได้ปลาอยู่นะครับปลามันกินเบ็ดอยู่นะฮะนี่ปลากด ได้ไป หนึ่งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมลงไปดูเบ็ดก่อนนะครับเนาะไม่ได้เปิดรายการดีๆนะวันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะขออภัย FC ทุกคนนะฮะไป ลงไปดูกัน ลุยลุยลุย บัตติดเลยพี่ มันติดอันนี้เลยเหรอนะนี่เหรอ
โอเค
ดู
ไปโดน
มันไปโดนตรงไหนวะเนี่ย
อะไรวะ
อ๋อมันโดนด้านข้างแล้วเปิดฮะ
ปลาเมื่อกี้สักครับ
ปลาเมื่อกี้เนี่ยมันโดนด้านข้างอะดู นี่ได้อีกตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม เยี่ยมเลย สาวน้อย ตอนนี้ได้ทำการย้ายหมายแล้วนะครับหมายเมื่อกี้ไม่ค่อยโอเคนะครับ ได้ไป2ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายก่อนจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างจะได้ตัวไหม ไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศก่อนให้ดูบรรยากาศว่าบรรยากาศเยี่ยมขนาดไหนดูนะครับ ตันดาดาดาโอ้โหเหมาะกับช่วงหน้าฝนเลยนะฮะคือหน้าฝนจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แหละครับนี่ ทุ่งนา เขาถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมก็น่าจะ อีกช่วงประมาณสักกลางเดือน น่าจะประมาณเดือนไปเดือนนี้หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาอาจจะต้องลงข้าวเกี่ยวไม่ใช่เกี่ยวข้าวครับ ลงข้าวไว้เนาะนี่บรรยากาศครับ ภูเขานะฮะ นี่ ทะเลหมอกก็มีนะครับหมอกตรงโน้นนะฮะหมอกตรงนี้ก็มีนะครับเป็นหมอกหมดเลยตรงนี้ นะบรรยากาศดีสุดๆครับ เป็นบรรยากาศแบบบ้านนา ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับถือว่า มันลองหมายใหม่ๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันดีเน้นเอาบรรยากาศก่อน ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วย้ายหมายแล้วครับ เรียบร้อย อุ้ย <laughs> สายติด <laughs> นังปักเลย นังปักเลย
เรียบร้อย
สายติด สายติด เอามาเอามาเอามาย้ายหมายย้ายหมายตอนนี้ โอ้ตอนนี้นี่ หมายนี้เด็ดนะฮะเนี่ย เอามาเอามาเอาท่าปิกก่อนเอาปิกก่อนปิกก่อน โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ เอ้ยนี่
โอ้
ยอดแล้วครับนี่ครับ
โอเคได้รุ่นนี้
แต่ไม่ใช่เบ็ดผมนะเบ็ดเพื่อน โอเคครับ เรียบร้อยเก็บเบ็ดครับเอาเพื่อน พี่ดีได้หนึ่งตัวแล้วครับทุกคน <laughs> โอ้ ไซส์เท่าหน้าผมเลยนะครับเนี่ยโอ้ ตัวนี้บิ๊กๆนะครับพี่ลองวางแล้ว อายา ตัวนี้นี่ครับไซส์ประมาณนี้ครับมือผมนี่ครับข้อมือ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย
เดี๋ยวไปให้
โอเค อี เรียบร้อยครับเรียบร้อยได้หนึ่งตัวครับ เจมแม่เนี่ยครับมือผมนะครับดูนี่ครับมือผมนะครับ นี่ โอ้โหตัวนี้สุดยอดครับ
ตัวใหญ่มากครับดูเทียบกับแขน
ตัวใหญ่มากครับนี่ ท่อนแขนครับประมาณนี้เลยโอ้ ปลากินนะแต่ไม่รู้ตัวว่ากินนะ <laughs> ฝั่งนี้ก็กินครับ สุดยอดเลยหมายธรรมชาตินะครับเนี่ย ธรรมชาติลงโทษ <laughs> ไม่ใช่ นี่ครับโอ้โห พี่ดีนี่สุดยอดจริงๆ จ๋อม เนอะติดแล้วกัน ติดอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ได้อีกแล้วนี่ไง
ตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่มาก สุดยอดเลยครับตัวแล้วฝีมือพี่ดีแล้วครับ ติดขอนไม้เพื่อนดู เดี๋ยว นี่ได้ไหม ติดขอนไม้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคขอบคุณครับผม โอเคเปิดซีนตัวแรกแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไงนี่ไง หมายนี้เด็ดครับหมายนี้เด็ด ยอดไปเลย คนน่าจะดู300กว่าล้านคน นี่ครับได้แล้วครับ ได้อีกตัวแล้ว หมายนี้สุดยอดเลยเปลี่ยนหมายปุ๊บ ติดเลยนะฮะทุกคน เพราะว่าช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามฝนมันตกเยอะมาก ก็เลยมาแก้มือก็คือว่าตกฝั่งโน้นแล้วมันไม่ได้นะครับก็เลยมาแก้มือหมายนี้ แปลว่ากินเรื่อยๆแล้วครับได้ประมาณเกือบ10ตัวละตอนนี้มีตัวใหญ่ด้วยนะครับเมื่อกี้พี่ดีตกนะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น อาจจะสงสัยนะครับว่าใช้เหยื่ออะไรนะครับนี่ครับ เหยื่อเป็น ไส้ปลานิลนะฮะไส้ปลานิลแล้วก็พวกขี้พวกอะไรพวกนี้กระเพาะปลานิลอะไรพวกนี้ ไปเอามาฟรีนะฮะนี่เอามาจาก ตลาดนัดนะฮะ ฟรีเลยเขาเอามาฟรีครับไม่เสียสักบาทนะ โอ้นี่ครับได้หนึ่งตัวแล้วครับตัว ไซส์ประมาณ
ตัวนี้ตัวประมาณ3 โล
อันนี้3 กิโลปลายครับ
3 โล3 โล
นี่ครับสุดยอดครับสุดยอดเลยครับ
มีท้องด้วยมีไข่ด้วย
นี่ <laughs> มีไข่ด้วยนะครับ แน่นอนจีๆฮะ นี่
สังทองอายเลยเนี่ย
นี่ครับ
สังทองเลือกพี่เลยเนี่ย
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยมันร้องด้วยครับมันร้องอีไอ <laughs> นี่นะครับ FC เบาะอือลือทุกท่านนะฮะเนี่ยได้อีกหนึ่งตัวแล้วนี่เบาะอือลือแปลว่าภูเขาอันยิ่งใหญ่นะฮะ นี่ครับได้อีกหนึ่งตัวแล้ว เอาผ้านะ อย่าร้องอย่าร้อง สองตัว คนนี้แกะ
จะได้ตัวที่ละ
ที่ใหญ่เนี่ย
หนามือเลยอ่ะปับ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 
โอเค เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่นะฮะใส่เหยื่อใหม่เดี๋ยวเราลงไปใหม่ไป
มุนตาตู้แล้วโอ้ยเขารออย่าง
ได้ตัวแล้วครับทุกคน หลายกิโลครับ300 กิโลครับ ได้หนึ่งตัวแล้ว นี่ครับ เจ้าพ่อคอนเทนต์ครับ Kru.MettFishing นะฮะ โอ้ สุดจัดสุดจัด โอ้หมายนี้เด็ดครับทุกคน แบบไม่ต้องวางเบ็ดเลยนะครับรอจับไว้เลยเพราะว่ามันจะไปติด ขอข้างล่างนะครับมันจะไปติดพวกหญ้าพวกกอหญ้านะครับ จับเป็ดไว้เลยรอยกอย่างเดียวเลยนะ โอเคนะครับไส้ปลานิลนะฮะไส้ปลานิล ได้1โตแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับประมาณ300นิ้วครับ <laughs> นี่สุดยอดครับสุดยอดครับ สรุปนะสรุปผลงานได้
เกือบ3 โลนะ
ประมาณ เกือบ3กิโลนะฮะนี่เกือบ3กิโลลองแกะหน่อย <laughs> เนี่ย
เยอะด้วย
เยอะนะครับนี่ ประมาณ3กิโลครับ โอเคนะครับวันนั้นหลังจากที่เราดำปลาเสร็จไม่ใช่ดำปลาครับตกปลาเสร็จนะฮะปลากดเสร็จนะฮะ ไม่มีเวลาทำกินครับผม ขึ้นมาทำกินที่เชียงใหม่นะฮะ เนี่ยตากปลากดไว้แห้งๆนะครับก็คือเผาไฟ ไม่ใช่เผาไฟเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
ลมควัน
ลมควัน นะครับลมควันเสร็จปุ๊บ ก็มาทำครับแต่ทำไม่หมดนะฮะวันนี้ทำแค่ 2-3 ตัวก็พอนะครับกินกัน2คนนะฮะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆโอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยโอ้ ใหญ่กว่านี้มีนะครับวันนั้น ได้ประมาณนี้ครับแต่ว่า เอาให้ยายไปแล้วครับให้ยายกิน
อันนี้เราทำอะไรอยู่คะ
อันนี้แกงส้มปลากดครับผม
ตำเครื่องอยู่ นี่ก็ตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ
เนี่ยครับหลังจากต้มพริกแกงได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ เห็ดเผาะกับ ปลากดลงไปนะครับ ดูหน้าตามันน่ากินมากเลยนะทุกคน นี่ฮะเดี๋ยวรอเสร็จก่อนเดี๋ยวเราตักใส่จานนะฮะ
อันนี้ที่จริงเขาว่าจะให้ตักแกงส้ม
นี่ ได้แล้วครับนี่ครับแกงส้ม ปลากดเห็ดถอบ สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง มากินด้วยกันนะครับ มากินข้าวกันนะครับผม หลังจากที่ ปลากดแล้วนะครับรมควันแล้วก็ทำแกงส้ม ปลากดเห็ดถอบนะฮะเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนี่นะฮะนี่ครับ สีสันน่ากินมากครับเดี๋ยวลองสัก ซดน้ำสักหน่อย อร่อยจริงนะเห็ดเผาะครับ มานะครับมานะครับกินด้วยกันครับ
ฟังเสียง
เห็ดกำลังนุ่มๆเลยนะครับเนี่ย กัดดังเปาะเลย แล้วขอ เนื้อปลากดสักติ่งหนึ่ง อันนี้ไข่นะครับเนี่ย ไข่ปลากดนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาเป็นเนื้อ
ของอร่อยไว้กินทีหลังใช่ไหมคะ
นี่ ของอร่อยไว้กินที่หลังครับนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อกับหนังนะ ปลากดนี่ต้องแบบนี้ครับ เห็นนะ ใส่ข้าวนิดนึง
มองยัง
มีแต่อยากย่าย โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ